สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนงานแต่งรอบสองหนึ่งบางปูวันที่ห้ามิถุนายนหกห้าหนึ่งบางปูหรือว่ารัชยากรอ่อนธรรมแม่ค้าออนไลน์ร้อยล้านและนักแสดงตลกจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียดเข้าพิธีสมรสกับนายประวิตรฉิมพาลีอดีตสามีหลังฝ่ายหญิงเลิกรากับคนรักเก่าที่เป็นสาวก่อนหวนคืนรักกับอดีตสามีอีกครั้งโดยพิธีแต่งงานจัดกันที่สถานควายนาคาเฟ่ตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีโดยมีการหอบสินสอดทั้งควายทั้งรถมินิคูเปอร์มูลค่ารวมกว่าสามสิบล้านบรรยากาศสุดชื่นมื่นนายประวิตรเผยว่าตนดีใจเหมือนเป็นงานครอบครัวตนทำทุกอย่างให้ครอบครัวน่ารักอบอุ่นอีกครั้งส่วนที่เอาควายมาเป็นสินสอดเพราะเป็นควายงามคนนิยมเลี้ยงกันทั้งประเทศตนอยู่ในวงการควายงามอยากให้เป็นสีสันให้คนหันมาเลี้ยงกันเพราะมูลค่าสูงมากยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นด้านหนึ่งบางปูเผยว่าวันนี้ตนสามีและลูกก็มีความสุขมากการได้เห็นลูกและครอบครัวมีความสุขก็ทำให้ตนดีใจและก็ยินดีมากๆสำหรับสินสอดในงานนี้เป็นควายงามที่เดินนำขบวนขันหมากโดยนายประวิตรขี่ควายแคระเผือกเพศผู้ชื่อน้องกัปตันเป็นควายลากเกวียนโดยมีพิธีท่ามกลางเพื่อนครอบครัวเจ้าบ่าวและเจ้าสาวร่วมกันอย่างคึกคักหลังพิธีขันหมากได้รดน้ำสังท่ามกลางบรรยากาศตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นความรักอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก วอ ซี เอ News ขอบคุณครับ